สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้นะครับจะสอนทำไก่ทอดน้ำปลา ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมทำไก่ทอดน้ำปลา 12 กิโล ไก่ผมใช้เป็นปีกกลางและปีกบนนะครับ น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ฟ้าไทยรสไก่ ซองสีชมพู แป้งทอดกรอบ น้ำมันสำหรับทอด เริ่มทำไก่ทอดน้ำปลา 12 กิโล ใส่น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แป้งทอดกรอบ คลุกให้เข้ากัน คลุกเคล้าเข้ากันแล้ว ผมใช้เวลาคลุกเคล้าเนี่ยประมาณ 20 นาทีนะครับ จนไม่เหลือเม็ดแป้งแล้ว จะให้ดูชิ้นไก่นะครับ จะเหมือนมีครีมเคลือบอยู่ที่ชิ้นไก่ทุกชิ้นเลยนะครับ นี่คือ การคลุกเคล้าที่ได้ที่เนาะ เอาใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ถุงมัดปากถุงให้แน่นแล้วก็เอาแช่เย็นไว้ หมักไก่เนี่ยหมักขั้นต่ำ1 ชั่วโมงนะครับ พอครบ1 ชั่วโมงแล้วเราก็จะมาทอดไก่ พอเทออกมาจากถุงแล้ว เราจะต้องขยำขยำไก่กับแป้งอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราจะเอาไปทอด ทอดไก่ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไก่เข้าไป พอไก่ลงไปแล้วเนี่ย ยังไม่ต้องเอาตะหลิวไปแงะไปแซะอะไรทั้งนั้นนะครับ รอให้ข้างล่างเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แล้วเราค่อยกลับด้าน เอาไก่ลงกระทะมาได้ประมาณ 6-7 นาทีนะครับ พอดูว่าขอบข้างล่างเหลืองแล้วเนี่ย ผมก็ใช้ตะหลิวแซะๆเข้าไป แล้วก็กลับด้าน ทยอยกลับด้านให้หมดนะครับ เราจะทอดไปจนไก่ของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสวย ทอดมาใช้เวลาทั้งหมด 25 นาที ตอนนี้ไก่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ จะให้ดูไก่นะครับ หนังก็ล่นจากกระดูกแล้ว สีก็เป็นสี เหลืองส้มเนาะ สวย ตอนนี้เราก็จะตักขึ้น ตักมาสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ แบบนี้ใช้ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไก่ทอดน้ำปลา รสชาตินะ รสชาติเนี่ยก็จะมีรสชาติเค็มนำนะครับ เค็มนำนิดๆไม่ใช่เค็มโดดนะ กลมกล่อมครับ อร่อยมาก ลองทำดูนะครับ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ มีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ ผมมีคอร์สเรียนทั้งหมด 7 คอร์สนะครับ ไล่ตั้งแต่คอร์ส ต้มซุปสูตรต้นตำรับ คอร์ส โรตีนมเนย คอร์สโรตีนานและมัตตบะ คอร์สแกงกะหรี่อร่อย 1 คอร์สแกงกะหรี่อร่อย 2 คอร์สครัวบ้านงาน คอร์สซาโมซ่า ตอนนี้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นเนี่ย ก็คือใครที่สนใจจะสมัครทั้ง 7 คอร์สเนี่ย จากราคาเต็ม 7,440 บาท ลดเหลือ 3,693 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 2,700 บาท ใครที่สนใจสมัครนะครับ ถ้าคุณไม่สมัครทั้ง 7 คอร์ส คุณสนใจสมัครคอร์สไหน คุณก็พิมพ์ว่าสนใจ แล้วก็ใส่ชื่อคอร์สเข้าไปนะครับ ผมให้รายละเอียดของแต่ละคอร์สไว้ข้างบนคลิปแล้ว อยู่ใต้ส่วนผสมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ